บทที่สิบ ตักเตือนไม่ให้นับถือรูปเคารพนะครับ อีกแล้วนะครับ รูปเคารพกับเรื่องการกินเนี่ย เป็นสิ่งที่ตักเตือนสำหรับคนที่มีปัญหาคือเมืองโครินธ์เป็นเมืองที่ร่ำรวยนะพอคนร่ำรวยมีเงินมีทองสุขสบายมักจะทำสิ่งที่ขัดกับพระเจ้าเสมอ เห็นไหมครับเริ่มต้นจากถามว่าทำไม บรรพบุรุษนั้น อยู่ใต้เมฆและผ่านทะเลทุกคนหมายความว่าอย่างไรนะคำตอบก็คือรับบัพติศมาในเมฆ และในทะเลไหมครับคือชนชาติอิสราเอลตอนนั้นน่ะออกมาจากอิสราเอลใช่ไหมครับอียิปต์มาใช่ไม่อิสราเอล ตอนนั้นอิสราเอลยังไม่เกิดออกมาแล้วเป็นยังไงทะเลก็ร้อนนะ พระเจ้าก็ทรงสำแดงให้มี เมฆ นะครับมีเมฆมาบังดวงอาทิตย์ตอนกลางวันให้ร่มเย็น พอตกกลางคืนมันหนาวทะเลทรายเป็นอย่างนั้นนะครับกลางคืนจะหนาวสั่นพระเจ้าก็ให้มีเสาเพลิงแต่ตรงนี้ได้บอกว่าบัพติศมาในเมฆกับในทะเลทะเลนี่จนญาชาติอิสราเอลเนี่ยได้ผ่านน้ำในสองครั้งครั้งแรกคือผ่านทะเลแดงความจริงมันน่าจะตายหมดแล้วใช่ไหมครับผ่านทะเลแดงเข้าไปด้วยมหัศจรรย์ครั้งที่สองผ่านแม่น้ำจอร์แดนซึ่งเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเราอีกสองสามเท่า ครับทะเลนี่มองไม่เห็นฝั่งของข้ามนะครับก็เรียกทะเลเนี่ยชนชาติอิสราเอล เฉพาะผู้ชายห้าแสนคนนะถ้ารวมเด็กรวมผู้หญิงก็ประมาณสองล้านรวมฝูงแกะฝูงอะไรเป็นสิบล้าน นะครับเดินข้ามไป นั้นบัพติศมาตรงนี้นะพวกเราก็บัพติศมาในน้ำก็เหมือนกันทุกคนต้องผ่านการบัพติศมาในน้ำทุกคน นะครับ พอไปถึงจะเข้าดินแดนพันธสัญญาพระเจ้าให้ผ่านน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนกันผู้นำก็คือโยชูวาแล้วก็รับประทานอาหารทิพย์ทุกคนก็คือมานาทุกเช้าแล้วก็น้ำทิพย์อีกน้ำขึ้นมาจากพระเยซูนะครับจากพระศิลาเคาะเบาๆน้ำก็จะไหลออกมาพระเจ้าก็เลี้ยงชนชาติอย่างที่ผมบอกอะเป็นสิบสิบล้านชีวิตทุกวันนี้อิสราเอลก็มีประชากรประมาณสามล้านคนนะครับ ในประเทศอิสราเอลนับเป็นพันปีแล้วประชากรไม่ได้เพิ่มขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าตายไปใช่ไหมครับข้อหกบอกว่าไงครับคนส่วนมากพวกนั้นพระเจ้าไม่พอพระทัยจะล้มตายเกิดกาในถิ่นทุรกันดาร มีล้มตายอะไรบ้างนับถือรูปเคารพไว้ใช่ไหมครับเรียบร้อย ไปยุ่งกับหญิงชั่วหญิงแพทย์สยาตายทีเดียววันเดียวสองหมื่นสามพันคน แล้วก็ลองดีกับพระเจ้าก็ตายด้วยงูบ่นก็ตายด้วยองค์เพชฌฆาตบ่นเรื่องกินเนื้อนะครับ เขาบ่นนู่นบ่นนี่หิวก็บ่นอิ่มก็บ่นร้อนก็บ่นหนาวก็บ่นฝนตกก็บ่นฝนไม่ตกก็บ่น ทำไมเราต้องบ่นอย่างเขาทำไมเราไม่รู้จักขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นคริสเตียนเรื่องเหล่านี้ทำไมพระเจ้าเขียนเอาไว้หลายคนไปอ่านเขาบอกโอ้โหพระเจ้านี่โหดร้ายทำไมฆ่า บอกไม่ได้พระเจ้าไม่ออมชอม ถามว่าในยุคนี้ไม่มี อ๋อยุคนี้เป็นยุคพระคุณยุคของพระเยซูคริสต์ใช่ไหมครับหลายคนก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่มีแล้ว ผ่านไปแล้วขอโทษทีครับยังมีพระคัมภีร์ถึงบอกว่าด้วยเหตุนี้บางคนก็ล่วงหลับไปพอคุณเข้าพิธีสนิทในพระเจ้าบ้างก็ล่วงหลับไปยังไม่สมควรคนที่เข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่สมควรอ่ะต้องเดินวนเวียนในทะเลทรายเท่าไหร่ครับสี่สิบปี จนกระทั่งเหลือแค่สองคนจริงไหมคนที่ตระกูลนั้นเหลือสองคนเท่านั้นแหละรวมทั้งสามคนโมเสสด้วยเหลือโยชูวากับคาเล็บ โมเสสก็ยังไม่ได้ไปเลยเรามานั่งดูแล้วพระเยซูลงมาเริ่มตระกูลใหม่มากี่คน แล้วเลือกสาวกกี่คนเพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้จำนวนเยอะเลยนะพระเจ้าเนี่ยพระองค์ไม่แคร์เลยกับจำนวนเนี่ยพระองค์แคร์ที่ความบริสุทธิ์มากกว่าถ้าเราไม่ได้อะไรอย่าบ่นนะครับพระคัมภีร์บอกจงขอแล้วจะได้ขออย่างเดียวนะอย่ายุ่งอะไรที่พระเจ้าห้าม หญิงแพทย์สยา คือความบาปปัจจุบันนี้เป็นความบาปนะครับพระคัมภีร์บอกไว้ในข้อสิบสามว่าไงครับไม่มีการทดลองใดๆที่เกิดกับเราเนี่ยเราจะทนไม่ได้อย่าโวยวายนะครับเวลาเราเกิดปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตอย่าโวยวายเป็นอันขาดอย่าบ่นพระเจ้านี้ให้เกิดแสดงว่ามีแผนการผมยกตัวอย่างเรียนหนังสือโอ้ทำไมโรงเรียนนี้มันยากจริงไม่ใช่เหมือนกันหลักสูตรเดียวกันทำไมการบ้านเยอะจริงอาจารย์คนนี้ทำไมการบ้านมากโอ้แสดงเขารักเราเขาอยากจะให้เราเก่งๆทำไมพระเจ้าโอ้โหคนนั้นไม่มีอะไรเลยทำไมเราต้องเจอนู่นเจอนี่อ๋อแสดงว่าพระเจ้ามีแผนการ จะใช้เรามากๆเพราะฉะนั้นเราต้องโดนหนักกว่าเขาเพราะถ้าเกิดพระเจ้าฝึกเราเนี่ยนะครับให้อยู่หน่วยพิเศษของพระเจ้าจงภูมิใจเถอะอย่าบ่นไม่มีประโยชน์เลยถ้าบ่นนะเรียบร้อยเลย เหลือกี่คนพระเจ้าเอาแค่นั้นนะชีวิตของเราเนี่ยจำไว้ถ้าพระเจ้าไม่สนเนี่ยน่าเจ็บปวดมากกว่าถ้าพระเจ้าฝึกเราเยอะเราน่าจะภูมิใจนะผมอยากให้เราคิดว่าความสุขสบายของเราคือบนแผ่นดินสวรรค์ไม่ใช่ที่นี่ บนโลกเนี่ยต้องดิ้นรนต้องสู้ แต่บนสวรรค์ไม่มีงานทำแล้วพระเจ้าทำให้เสร็จหมดแล้วนะครับไม่มีการทดลองใดๆพระเจ้าทดสอบเองหมดแล้วพระเยซูทดสอบมาแล้วหญิงแพทย์สยาพระเยซูก็ทดสอบแล้วผ่านนะครับพระเยซูผ่านผ่านทุกอย่างนะจงหลีกเลี่ยงรูปเคารพทั้งหลายอย่ายุ่งเป็นอันขาดจำไว้นะครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราดื่มถ้วยเดียวกันปีศาจเรื่องกินและดื่มมีส่วนร่างกายของเราอย่ายุ่งกับปีศาจเป็นอันขาดแล้วก็จงทำทุกสิ่งทุกอย่างถวายพระเจ้าจะบอกว่าเราทำสิ่งสารพัดได้ไม่มีใครห้ามข้อยี่สิบสามแต่ไม่ใช่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราเจริญเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับเราเราทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมอย่าคิดแต่ส่วนตัวอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องกินเรื่องดื่มถ้าเขาทักแล้วว่าของนี้ถวายรูปเคารพแล้วอย่าไปกิน เพราะพระเจ้าอวยพรเรานะครับเพราะสรรพสิ่งทั้งโลกเนี่ยเป็นของพระองค์ผู้เป็นเจ้าอยู่แล้วตอนที่โนอาห์ออกจากเรือเนี่ยพระเจ้าก็อนุญาตให้กินสัตว์ได้แต่ก่อนนั้นน่ะพระเจ้าให้กินเฉพาะพืชพอถึงพระเยซู พระองค์ก็บอกขอบพระคุณพระเจ้า แล้วพระองค์ก็กินพระองค์ยังเสกปลาให้เลยมนุษย์ก็กินสัตว์ได้แม้กระทั่งน้ำองุ่นพระเยซูยังทำเป็นเหล้าองุ่น ก็พอสมควรพระเจ้าก็ไม่เชิงห้ามอะไรนักนะครับแต่เหล้าอย่าไปกินมันเลยกินแล้วก็เรียกน้ำเปลี่ยนสันดานคือกินแล้วเราคุมตัวเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นอันขาดนะครับดูแล้วกันอะไรก็ตามที่ เป็นผลประโยชน์กับส่วนรวมให้ดูนิดนึงนะครับเรื่องไม่ว่าเรื่องกินเรื่องการกระทำเรื่องอะไรกระทำก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าข้าพเจ้าเองได้พยายามกระทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจคนทั้งปวงมิใช่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์คนทั้งหลายเพื่อเขาจะได้รอดคิดเสมอตรงนี้นะครับอย่าเห็นประโยชน์ตัวเองพระเยซูมาถ้าพระองค์เห็นแก่ประโยชน์ตัวเองนั่นน่ะสบายเลยแต่พระเยซูนั้นทรงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ต้องการให้ทุกคนรอด ด้วยเหตุนี้เองพระเยซูก็เลยสำแดงตัวของพระองค์เองด้วยการเสียสละไม่มีใครมนุษย์หน้าไหนในโลกนี้นะครับเสียสละเท่ากับพระเยซูนะครับพระเยซูนั้นให้ทั้งเลือดและเนื้อคุณเคยคิดไหมว่าคุณอธิษฐานกับพระเจ้าขอขอขอเนี่ยคุณกำลังขอล่วงหน้าหรือเปล่าถ้าคุณเอาพระพรล่วงหน้ามาใช้เนี่ยขณะที่วันนี้คุณไม่ทำอะไร เพิ่มขึ้นมา อันตรายมากเพราะไปถึงข้างหน้าคุณจะโบไม่มีอะไรแล้วคุณมานั่งบ่นไม่ได้ พระเจ้าบอกพวกเอาก็เบิกไปใช้แล้วอะแต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่าการที่เราใช้เงินล่วงหน้าเมื่อมาเทียบเราใช้พระพรล่วงหน้า เพราะบางทีไปใช้แล้วล่วงหน้าไปถึงณปัจจุบันบางทีเราไม่มีเราเหือดแห้งเพราะเราไม่ทำอะไรไว้นะครับเราต้องรู้จักอดออมไว้ทำไมณปัจจุบันพระเจ้าอวยพรคนนี้ไม่เท่าคนนั้นเพราะอะไรเพราะว่าคุณเอาอนาคตมาใช้ก่อน เรื่องอนาคตนี่เป็นเรื่องจริงนะครับพระเจ้าทรงยุติธรรมเมื่อมาถึงวันนั้นเราจะรู้ว่าพระเจ้ายุติธรรม นะครับ เอเมน